สรุปผลการดำเนินงานกศน.อำเภอเกาะคา ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการดำเนินการตามนโยบายดังนี้ หนึ่ง นโยบายเร่งด่วนจำนวนสามเรื่อง หนึ่ง พาน้องกลับมาเรียน ติดตามค้นหาผู้เรียนกศน.จำนวนเจ็ดคน สอง กศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน สาม สถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center ซึ่งจากการดำเนินงานไม่มีเรื่องร้องเรียนหรือแจ้งเหตุต่างๆ และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอเกาะคา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยเกียรติบัตรดีเด่น ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน สอง นโยบายกศน.สู่กศน.ว้าว หกจี หนึ่ง Good Teacher มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาในรูปแบบการประชุมสัมมนา การอบรม และศึกษาดูงาน และบุคลากรกศน.อำเภอเกาะคา ได้รับเกียรติบัตรผู้ผ่านการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา สอง Good Place Best Check In มีการพัฒนากศน.อำเภอเกาะคา กศน.ตำบลเก้าแห่ง และห้องสมุดประชาชน ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีความสวยงามที่ดึงดูดความสนใจ และมีความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการ สาม Good Activity ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้ตลอดชีวิตชุมชน หนึ่งจุดหนึ่ง การจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาสองภาคเรียน จำนวนทั้งสิ้น แปดร้อยสามสิบสี่ คน และจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน เจ็ด กิจกรรมได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต สอง กิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ การส่งเสริมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ จังหวัดเชียงใหม่ นิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และกิจกรรมลงนามถวายพระพรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สาม กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาด้านเศรษฐกิจพอเพียงสู่โคกหนองนาโมเดล สี่ กิจกรรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด หลักสูตรปฐมพยาบาลเบื้องต้น ห้า กิจกรรมจิตอาสากศน.เราทำความดีด้วยหัวใจ หก กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ เจ็ด กิจกรรมเสริมสร้างความสามารถพิเศษนักศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการประกวดแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร หนึ่งจุดสอง งานจัดการศึกษาต่อเนื่อง มีผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนจำนวน สามสิบหก หลักสูตร สอง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตจำนวน หก หลักสูตร สาม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนจำนวน หก หลักสูตร สี่ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน แปด หลักสูตร ห้า การจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงพัฒนาการทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุจำนวน สิบห้า หลักสูตร หก การอบรมภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพจำนวน หนึ่ง หลักสูตร หนึ่งจุดสาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ กิจกรรมรถโมบายเคลื่อนที่ในพื้นที่อำเภอเกาะคา มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนจำนวน สี่สิบเอ็ด แห่ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน สอง ศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล มีการสำรวจภูมิปัญญาท้องถิ่นจำนวน สิบแปด คน ในเรื่องการจักสานหวด การทำยาคูณธาตุทั้งสี่ การทำตุงใยแมงมุม การสานกระติบข้าวจากใบลาน การทำยาลูกกลอนเป็นต้น และยังได้นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาเป็นวิทยากรในการจัดการเรียนรู้ภายในชุมชน เช่น นายอำนวยพงหนู เป็นวิทยากรเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการทำ อี เอ็ม บอนด์ สาม ศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล กศน.อำเภอเกาะคา ร่วมกับสำนักงานกกต.จังหวัดลำปาง จัดโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต กิจกรรมรองที่สาม ส่งเสริมและพัฒนาสสปชต ต้นแบบ กลุ่มเป้าหมาย คณะกรรมการสสปชต ตำบลใหม่พัฒนา และกิจกรรมเดินรณรงค์เลือกตั้งสสเขตสี่แทนตำแหน่งที่ว่าง สี่ ศูนย์ดิจิทัลชุมชน จัดอบรมประชาชนหลักสูตร Digital Literacy การใช้งานโปรแกรมสำนักงานเพื่อการสร้างโอกาสการมีงานทำ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน โดยครูกศน.ตำบลเป็นวิทยากร สี่ Good Partnership ได้ลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษา หน่วยงานราชการ ในการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน สิบแปด แห่ง ห้า Good Innovation หนึ่ง จัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาและพัฒนาผลิตภัณฑ์แบรนด์กศน เพื่อเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ของกศน โอ โอ ซี ซี โดยครูกศนตำบลให้คำปรึกษาทั้งระบบออนไลน์ Facebook Fanpage และเป็นรายบุคคล สอง นำเทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ เช่น สองจุดหนึ่ง นำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ เช่น ในระบบบริหารงานงบประมาณ e-budget ระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ระบบบริหารจัดการห้องสมุด หก Good Learning Center จังหวัดลำปาง ได้ประกาศจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สำหรับทุกช่วงวัย กศนตำบล กศนตำบลนาแสง ณ วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ และการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต รางวัลเกียรติบัตร การเชิดชูเกียรติ ที่สถานศึกษาได้รับ กศน.อำเภอเกาะคา ได้รับรางวัลเกียรติบัตร และการเชิดชูเกียรติต่างๆ เช่น รางวัลเกียรติบัตรดีเด่น สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กระทรวงแรงงาน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในการประกวดแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้รับเกียรติบัตรการคัดเลือกผลิตภัณฑ์สินค้า ข้าวเกรียบฟักทอง กศน.ดีเด่น ระดับอำเภอ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับเกียรติบัตรนักศึกษาเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เกียรติบัตรจากสำนักงานสกสค เพื่อแสดงว่ากศน.อำเภอเกาะคา เป็นผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุน และจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพให้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษาจนเป็นที่ประจักษ์ และกศน.อำเภอเกาะคา ยังได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน และนอกจากนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา นางจิดาภาสนนิคม ได้รับเกียรติบัตรประกาศเกียรติคุณผู้ผ่านการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานที่ทำคุณประโยชน์ด้านจิตอาสา ประเภทบุคลากรที่ผ่านหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รวมถึงบุคลากรกศน.อำเภอเกาะคา จำนวน สิบหก คน ได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นผู้ผ่านการคัดเลือกผู้ปฏิบัติงานที่ทำประโยชน์ด้านจิตอาสา ประเภทบุคลากรทั่วไป ตามโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า